ย่องอะไรพี่น้อง มาพอ ไหลบ่เนาะพี่น้องเนาะกินข้าวอิ่มไหมเนี่ยเนาะแน่นท้องอ่ะ
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้เดินมา สามี
พ่อจะเปลี่ยนเพลงครับเจ้าน้องเขียวเวอร์ชันบูธจักรพันธ์มาร้องครับ
โอ้เขียวจ้าเขียวกลาง
เออ
คืนมา ใต้บ่
สกลลมแรงมากไม่ไก่ครับ เราฟังหนังเวทีได้พี่น้อง เออจะฟังเพลงไหมครับเนี่ย เออ เนี่ย ของแท้แน่นอน <laughs> ที่เขียวไปปฐมแล้วพอพะนะ <laughs> คนละเขียว เออยังเขียวบุษกรอยู่ดิอันนั้นชาเขียวพี่น้อง ถูกใจครับพอเอ้ยก่อนเนี่ยพะนะ เออแซ่บเออเอา
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทงลาลับบ่เห็นกับน้ออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยให้อายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ พิดก้อยเลยบ่เห็นหอดไงพี่ยืนห้องให้คืนมาสาเขียวเออ ใช่มันเราเสียง้น้ำไปโซ
โอ ยนอนางนอนายไอ้อ่อนๆเสียงวันวันหาไปไปละ
นอนนะ หลายเดือนเกิดมาหลายมือคือต้องการนี้หน้านี่ให้คือเป็นการนี้หน้านี่ให้นี่ใครจากบ้านนานมือมาเมื่อไผก็เพื่อคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับส่งมาทั้งปีตัวผมนี่มันเต็มที่เพื่อทาตัวผมนี่มันเต็มที่เพื่อทาก็จะบอกขึ้นมาอย่าแต่มุดมาเป็นละตายทิ่มเพื่อเหลือเห็นแต่หน้าละคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับส่งขึ้นมาบานนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสื่อว่าน้องเขียวนั่นตะกุนปีปีหมีหน่อยพ่อปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงยังแต่กินโคทงซอยซ้อมเอาไว้ไปที่หน้าพุทธาพิษข้างหนึ่งไปที่หน้าพุทธาพิษข้างหนึ่งไอ้ผู้สีตึงเอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ง่ายดีพอได้เขียวเกิดมาในซาดีซาดีสิพอยู่ไปโดดที่ขอล่ามังคนอยู่บนเรื่องฟ้า
คือเป็นการอันนี้
กลับมาสะดือเขียวดือพี่ต้องการเธอให้คืนมาหา พี่ถึงเขียวน้ำสกุลปี้ปี้หอยดำเหมือนหมียังรักซึ้งตรึงใจ ไผว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบ่เคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินหรือบ่คืนมา หาอ้ายสาลาพี่เตรียมเงินตาทั้งของมันแฟนพลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแมงตาย ใจมันเบาเสียงลำไปส่งใจมันเบาเสียงลำไปส่งให้น้องขับขึ้นโทมขึ้นมาหาบักอายหมายมังหากันเขียวเท่านั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาปั่นสำเขียวคนดี เจ้าผู้ดี นอแฟนอายนอแฟนอาย
จังหวะจำยากยากดิจังหวะเพลง
โอ้ยหายใจว่าท่านแล้ว
ไปครับของเกี่ยวเลย
ต้องลดต้องลด speed ลงไหม เพราะว่าคันนั้น ต้องให้คล่องก่อนต้องต้องเพิ่ม speed
มันต้องโอยนอนายมันพอไปไปนั่นแม่
เออแมนพ่อเลย พ่อแบบลงสุดท้ายเลยเนาะใช้มันเบาเลยเนาะ
โอ้โอยนอนายนอนายไอ้อ่อนๆเสียงวันวันหาต้องโอยนอนายสองรอบมันก็จะเข้าล็อกห้องมัน
แมนโอ้ยนอนนะ โอ้ยหายใจว่าท่าน เอาก้อนเลย เอาก้อน
เออ รุ่นน้ำติพี่น้อง <laughs> รุ่นรุ่นทั้งห้านหัวใจสิรุ่นครับก็นี่
อย่างนั้นคือหรอ
พอน้ำไม่พอแล้ว <laughs> เราไม่ได้กินน้ำยี่หลีพี่น้องเรามาแล้วแหละลงเลยนะ
บอกท่านข้าวหน้ามาส่ง
ปากกามปากกามน้ำเต้นพระในปากกาม
อำนาจจะได้เท่าบุญลม
แมน บอบอภาคอีสานแมนมืด
เรือเขียวเอ้ย ไปใส่งอนอลา
เอาน้ำให้เราในมันประกำเราไม่มีน้ำเราไม่ได้กินน้ำ
ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้า เขียวจ้า
พ่อมาเบียดก็จะได้ยิน
คืนมาบักไอพี่สายอ่อน
เดี๋ยวพาไปเบิ้งเด็กหน่อยเต้นนะพี่น้อง เราไม่ได้ บอเราบ่เขาเราไม่ได้เข้าใจจังหวะซื้อเราลืมโอยนอนนางมันเลยเข่าบ่ถือ เราบ่โอยนอนนางเราไปรัดออกคำเตยโลด ไปไปเบิ้งหางเคียงโอ้ไปเบิ้งหางเคียง โอ้ยพี่น้องคนหลายแท้ เต็มแล้ว น้องๆมาซ้อมเพลง เออ เออ
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเกี่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทง หลอกให้อายงงรอท่าจนจอยให้อายคอยตั้งแต่เดือนหน้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นอดไงไอยืนห้องให้คืนมาสาเขียวเออ โอ้ยหนอนายหนอนาย
เสียงวันวันหาเป็นเวลา
คือตัวข้าในนี้หน้านี่ให้
ขาดดีหน้าดีให้โอ้ยเนาะ
คือตัวตาในนี้หน้านี่ให้ในนี้ไกลจากบ้านนานมือบ่เมื่อให้เอื้อเพื่อคิดว่าสงสารคอยวันเธอขับส่งมาทั้งพีตัวผมนี่มันเต็มที่เบิดทาตัวผมนี่มันเต็มที่เบิดทาขันจะบอกขึ้นมาอยากจะมุดบ่เป็นและตายทิ่มบ่เหลือเห็นเธอหน้าคิดว่าสงสารคอยวันเธอขับส่งขึ้นมาบ้านนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสุวรรณน้องเขียวน้ำตะกุนปื้อปื้อและดินมือบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงยังกะคิดหัวทรงปล่อยซ่อมเอาไว้ไปที่หน้ามุตาปิดข้างหนึ่งไปที่หน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งใบหัวสีเติงๆเอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ง่ายดีพอได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิพโยไปโดดที่ขอล้านคนอยู่บนเรื่องฟ้า กลับมาซะดื้อเขียวดื้อพี่ต้องการเธอให้คืนมาหา พี่ถึงเขียวน้ำสกุลพี่พี่หอยดำเหมือนหมียังรักซึ้งถึงใจ ไอ้ว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบ่เคยได้ตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินหรือบอกคืนมา หาอ้ายสาลาพี่เตรียมเงินทาทั้งของมันแม่นพลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแมงตา ใช้มันเมาเสียงลำไปส่งใช้มันเมาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นตรงขึ้นมาหาปากอายอย่าหมายมั่งห่างกันเขียวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาปั่นทำเขียวคนนี้ เจ้าผู้ดีนอแฟนอายนอแฟนอายเอ
น้องยังไม่มีเสียงครับก็มีบ้างนิดหน่อยยังไม่สมบูรณ์แบบครับ
จบจังสันลูก
น้องๆซ้อมครับเซตบีกำลังเก็บผ้าครับ เอินหาน้องเขียวครับงานก่อนลำนี้ครับ ตอนนี้หน้าเวทีคนเต็มแล้วนะครับสาดเต็มตั้งแต่รถมาหอดพี่น้อง โอ้ยนอนายนอนายไอออดอ้อนเสียงวอนวันหาก่อน
ไอ้อ่อนอ่อน
ไอออดอ้อนเสียงวอนวันหาเป็นเวลาได้เดือนเดือนมาไหลมือคือแฟนข้านี่หน้านี้ให้ ต้องโอยนอนายนอนายไอออดอ้อนเสียงวอนวอนหา เป็นเวลาหลายเดือน
พ่อไปหลงเอาตอนสุดท้ายมันเรื่อยนะ
ว่าละ นั่นละโอ้ย
เสียงอ่อนๆเสียง
นั่นเสียงออดอ้อนก่อนนั่นเสียงออดอ้อน
อย่าวัน
เอาเสียงวอนวอนหาเป็นเวลาหลายเดือนเกินมาหลายมือ คือเพ่นขาหนีนะหนีให้
เออเออพ่อเจ้าได้มันเบาเสียงว่าเดี๋ยว
นั่นน่ะ นั่นละเออเออ เนอนายนอนายไอออดอ้อนกันเอาเสียงวอนวอนหาก่อน ไอออดอ้อนเอาเสียงวอนวอนหาก่อน เออ อีกหนึ่งรอบค่ะ โอ้
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอนา ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า คืนมาบักอายสิชายอ่อน
เตรียมตัวเลยเหมือนล่ำผิด
วอนวอนนานาละนวลเออ
จึงหักเมื่อละหาร้อยค่ะล่ำผิด เดี๋ยวหนูพาไปดูมือกลองคนใหม่ที่มา
คนงามเอ้ยคนงามเอ้ย
อ่าแทนอาจารย์อ่องนะครับที่อาจารย์อ่องไปรักสาขานะครับ เป็นมือกลองมาจากรถแห่พี่น้องน้องเตอประสมมาจากรถแห่ ทีมงานเอกเศร้าหาให้นะครับ อันนี้เป็นมือกลองใหม่ตีนะครับ มีอาจารย์จรมือกลองคนเก่าที่กลับมาแล้วก็มีคนใหม่มาอีกคนนึง มือกลองมาไม่กับไปเทสใบเฟิร์นครับ
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทงลารับบ่เห็นกับน้ออนงบอกให้อ้ายงงรอสาจนจอ ให้อ้ายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นนอดไงพี่ยืนห้องไห้คืนมาสาเขียวเออ โอ้ยนอได้นอได้
โอ้ยนอนายนอนายไอออดออนเอาเสียงวอนวันหาเป็นเวลาได้เดือนละเกินมาไรมือ
ไอเดือนเกินมาหลายมือคือตัวขาดมันในหน้านี่ให้คือตัวขาดไอ้หนีหน้านี่ให้หนีไกลจากบ้านละนานมือพ่อเมื่อไกลละเพื่อคิดว่าตัวสารคอยวัดกลับขึ้นมาทั้งทีตัวผมนี้มันเต็มที่พระทาตัวผมนี้มันเต็มที่พระทานั่นจะบอกขึ้นมาอย่าได้บินความเนี่ยละตายสิ่งบนเหลือเห็นเดือ และคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวถือว่าน้องเขียวน้ำสกุลปื้อปื้อและหนีมือบ่ปานออกจากบ้านไปกับวงสีแดงเนี่ยไปขึ้นคนต้มไปคอยซ่อมเอาไว้
ตอนนี้มือกลองมีสองคนครับแล้วก็น้องพีน้อยคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยครับ มือกลองหลักมีสองคนครับช่วงคอนเสิร์ตและช่วงลำ
ไปที่หน้ามุตาพิษข้างหนึ่งไปที่หน้ามุตาพิษข้างหนึ่งไปมุสีเติงเติงเอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ไงนี้บ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิมาอยู่ไปโดนสิขอลาทุกคนอยู่บนเทิงฟ้า กลับมาสะดือเขียวดือพี่ต้องการเดือให้คืนมาหา พี่ถึงเขียวน้ำสกุลตี้ตี้หอยดำเหมือนหมียังรักซึ้งถึงใจ ไปว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบ่เคยนายตัวเกิน รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเด้อบอกคืนมา
เดี๋ยวพาไปดูมุมสูงกันครับ
อายสาลาที่เพียงเงินทางนั้นออกเป็นแบงรอย
อาจารย์นำครับ
บ่ได้เขียวมาเป็นแค่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแม่นตา
หนูเติ้ลค่ะ เนี่ยเออสวยมาก
ได้แม่นเราเสียงเราไปส่งได้แม่นเราเสียงเราไปส่ง
อาจารย์คนใหม่ครับ
เขียวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจของมีไผมาฝากกับเขียวคนนี้ เจ้าผู้ดี น้องแฟนอายน้องแฟนอาย
เนี่ย สวัสดีครับ มาแล้วอาจารย์ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอฟ ซี ระเบียบวาทะศิลป์ทุกท่านครับ โอ้มาด มาตัดผมมันก็ต้องเป็นคนแต่ว่า เออ
แม่แม่กรรมการมาแล้วลูก
ครับพ่อ